ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ พลตำรวจตรีคีรีศักดิ์ตันตินวชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม ได้เดินทางมามอบแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรค โดยมีพลตำรวจตรีสุวิชาญ ญาณกิติกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นผู้รับมอบ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับสถานีตำรวจภูธรทุกอำเภอ ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า บัณฑิตสนุกพันธ์ กอบฤทธิ์เมตตาริกานนท์ รายงาน